สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 กรกฎาคม คุณได้ 6 ถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้ราชินีถือถ้วยนะคะ วันนี้ระวังเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆอะไรเงี้ยนะคะ จะกลับมาทำให้ไม่สบายใจได้นะ อาจจะหมายถึงเรื่องทั่วไปเรื่องงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ระมัดระวังความผิดเก่าๆ ไม่ว่าจะของเราหรือของเขาเนี่ยจะทำให้กลับมาทะเลาะกันได้อีก แฟนคุณได้ราชินีถือถ้วย วันนี้ไพ่เขาดี เขาจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานนะคะ เรื่องการเงินสุขภาพก็ดี เรื่องความสัมพันธ์เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะวันนี้ถ้ามีอะไรก็ให้อภัยกันได้นะคะ หรือไม่ก็คือหมายถึงเขาจะเป็นฝ่ายง้อนะ มีไพ่ Love Yourself First แล้วก็ There's Something Better นะคะ วันนี้อย่างที่บอกค่ะ อาจจะต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆ อาจจะเป็นเรื่องงานของตัวเองนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ คนโสดสนิทนะ อาจจะได้เจอกับแฟนเก่านะคะ มาคราวนี้เขาจะมาตามตื้อคุณนะ